ผื่น ผิวแพ้อะไรเงี้ยเป็นมาแบบ ครึ่งปีเลย
ผื่นเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยเป็นไร
กลัวจะเป็นสะเก็ดเงิน
เอ๊ะ ผมสื่อกับสมเด็จองค์ปฐมบอกว่ามันติดพิษพญานาคอ่ะเหมือนบ้านเรายังไหว้ไม่ถูกเนอะ เราไหว้พญานาคหรือเปล่า
ไหว้ค่ะแต่
ไหว้ไม่ถูกไง
ที่บ้านมีแต่คือหนูว่าไม่ได้ไหว้เลย
มีหน้าล่ะ เนี่ยองค์ปฐมอ่ะท่านบอกว่ามันติดพิษพญานาคบ้านมันยังไหว้ เหมือนไหว้ไม่ถูกอ่ะ ยังไงก็ไม่รู้ พญานาคหันไปทิศอะไรอ่ะ หันหน้า
อะไรอ่ะเธอ
มาด้วยกันดิ แฟนกันใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่พี่เขาเป็นคนไหว้แต่คือหนูว่าไม่ได้ไหว้เลยค่ะ
เหรอ
ใช่
พญานาคหันทิศอะไร
มีแต่พี่เขาเป็นคนไหว้
หน้าบ้านตะวันออก
หน้าพญานาคอ่ะ
ออกเฉียง
บ้าน
หน้าพญานาคหันไปทิศอะไร
อะไร
หน้าบ้านจะเป็นแบบเฉียงอะครับ
ไม่เป็นไร
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ห น้าพญานาคอ่ะ
ตะวัน ออกเฉียงใต้ครับ
โอ้ย หันเอียงมาสิ หันหน้าท่านมาออกเฉียงเหนือสิ ตกมาหน่อยหันบิดบิดมาได้ไหมล่ะ อย่าไปใต้ไม่ได้นะ
อืม
พระพุทธรูปหรือเทพต่างๆอ่ะองค์เทพนะ เหนือออกเฉียงเหนือ ใต้ไม่ได้เลย ตกก็ไม่ได้ นิดนิดนึงก็ไม่ได้องศามันผิด แค่นี้แหละ ก็ดีแล้ว
เพราะว่าหันออกหน้าบ้านนะครับแล้วหน้าบ้านจะเป็นแบบมันจะเฉียงหมดเลยทั้งโครงการ
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้างั้นจะกลายเป็นว่าจะหันพญานาคจะหันข้างแล้วคือผมจะไหว้แบบพญานาคหันข้าง
ได้ ใช่ คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ ท่านเรียนวิชาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ท่านบอกว่าพระพุทธรูปอ่ะต้องหันหน้าไปทิศเหนือตะวันออกออกเฉียงเหนือเท่านั้น ห้ามหันใต้แต่ตกเงินมันออก แล้วก็แค่บิดบิดน่ะใช่ปะล่ะ
ครับ
บิดนิดนึงให้เข้า ออกเฉียงเหนือหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือออกก็ได้หรือเหนือก็ได้ นี่มันไปใต้หน่อยนึงอ่ะมันไม่ได้ แค่นี้แหละก็รวยแล้ว เอ๊ะจะกินอะไรพญานาค โอ้ยท่านบอกว่าพญานาคบ้านเราชอบกินกล้วยไข่ เคยถวายท่านเปล่า
ถวายแต่กล้วยน้ำว้าครับ
กล้วยไข่ เนี่ยเขาฟ้องมาเนี่ยเขาบอกว่าผมชอบกินกล้วยไข่บอกเขาด้วย ไอ้กล้วยเกือบถูกแล้ว <laughs> เหลือไข่อย่างเดียว <laughs> เอาไปให้เขาดิเดี๋ยวได้รวยๆไงไปบิดก่อนนะรีบไปบิดเลยนะ
ครับ
ดีแล้วดีแล้ว จะได้รวยแล้วมาเล่าให้ฟังว่ารวยไหม
ครับ
อ้าว สะเก็ดเงินเหรออ่ะ
กลัวกลัวเป็นสะเก็ดเงินค่ะ
นายพิษเขานะ เราติดพิษเขา หลวงพ่อจงดีกว่าหันทิศตะวันออกไป
อันทางไหนคะ
นี่เดี๋ยวหลวงพ่อจงขับให้ พระพญาครุฑขับให้ หลวงพ่อปานครุฑนะ โอ้
ไม่ใช่
เดี๋ยว จับหัวกัน น้ำมนต์ให้นะ เอ้าไปจบดีแล้ว
ไข่เจียวไข่เจียวน่ากินเนาะ